สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเก่งและดีได้กว่าเมื่อวานนี้แน่นอนนะครับ การลงทุนในหุ้นในกองทุนรวมกองทรัสต์ กองรีทนะครับ หรือตราสารหนี้ต่างๆถ้าเราเข้าใจเรื่องงบการเงินนะครับแล้วก็ประเมินมูลค่าหุ้นเป็นว่าหุ้นดีแล้วก็ราคาถูกไม่ใช่หุ้นเน่าแล้วก็ลดกระหน่ำราคานะครับเราก็จะได้รับผลตอบแทนสมน้ำสมเนื้อนะครับ พอดีกับสติปัญญาในหุ้นที่เรามีนะครับวันนี้ก็มานำเสนอ กองทุนรวมนะครับให้กับเพื่อนๆได้พิจารณาตัดสินใจนะครับด้วยตนเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาดูกองทุนรวมนะครับ โครงสร้างพื้นฐานนะครับอันนี้เป็นโรงไฟฟ้ากลุ่มน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับอันนี้ก็นะครับ เป็นกองทุนรวมเกี่ยวกับ อะไรเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดกันนะครับก่อนอื่นเราก็จะดูในส่วนของ ข้อมูลบริษัทนะครับ ข้อมูลบริษัทตอนนี้นะครับ ราคาบนกระดานเทรดเนี่ยอยู่ที่3บาท94 สตางค์นะครับส่วนนะครับราคาพานะครับอยู่ที่6บาท15 สตางค์นะครับต่อหน่วยต่อหุ้นอยู่ในกลุ่มของทรัพยากรนะครับหมวดพลังงานและสาธารณูปโภคนะครับ อันนี้ก็เราจะมาพิจารณากันแบบนะครับตัวเลขว่ายังไงบ้างนะครับคร่าวๆนะครับถูกต้องอย่างคร่าวๆดีกว่าผิดอย่างจังนะครับเราเรียนรู้จากคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับอันนี้ทุนจดทะเบียนทุน ชำระแล้วเรียบร้อยนะครับเต็มบริบูรณ์ก็เราจะไปดูในส่วนของนโยบายการจ่ายปันผลนะครับคือไม่น้อยกว่าปีละ2ครั้งนะครับอันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ในส่วนของ ผู้ถือหุ้นนะครับผู้ถือหุ้นเนี่ยเราเน้นย้ำว่าถ้าเป็นกองทุนรวมกองทัพกองรีทเนี่ยนะครับเราอยากจะเห็นนะครับอย่างน้อยๆ5บริษัทนะครับ5กองทุนอย่างนี้นะครับ5นิติบุคคลขึ้นไปมาซื้อถือลงทุนอยู่มันจะมีความน่าเชื่อถือในเรื่องของการได้รับผลตอบแทนจากปันผลนะครับอันนี้ก็จะมี1ก็คือ โดยตัวของบริษัทแม่เองนะครับน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนหรือ BRR นะครับตัวย่อ นะครับหุ้น BRR นะครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่1นะครับก็ถือว่า1ใน3เลยทีเดียวนะครับโอเคเลยนะครับในส่วนของ ต่อมาก็คือธนาคาร Land and House นะครับอันนี้ก็ 10% นะครับ คราวนี้สำนักงานประกันสังคมอย่างนี้นะครับเราได้มา1 2 3 3แล้วนะครับ4นะครับก็จะเป็น กรุงเทพประกันภัยอย่างนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ดูว่ามันมีถึง5ไหมอย่างนี้นะครับ5อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับกองทุนเปิด กรุงเทพประกันภัยนะครับ เออร์โก้ประกันภัยอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 นะครับ 5-6 บริษัทกองทุนรวมนิติบุคคลก็โอเคอยู่นะครับคราวนี้เราก็จะไปดูในส่วนของ Fact Sheet กันบ้างนะครับว่า BRRGIF เนี่ยนะครับเขาลักษณะธุรกิจเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับก็คือลงทุนในสิทธินะครับในรายได้สุทธิของโรงไฟฟ้าชีวมวลกากอ้อยนะครับของบริษัท บุรีรัมย์พลังงานจำกัด แล้วก็บริษัทบุรีรัมย์พาวเวอร์จำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ น้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนหรือ BRR นะครับที่เราดูเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่1นั่นแหละนะครับอันนี้ก็สมน้ำสมเนื้อนะครับก็คือเขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วก็ออกกองนี้นะครับมานะครับในส่วนของระยะนะครับเวลาของการ ทำสัญญากันเนี่ยนะครับมันมี 18 ปีแต่เขา IPO เข้ามาปี 60 นะครับฉะนั้นนะครับถ้าถึงปี 78 เนี่ยมันก็ 18 ปีแต่ตอนนี้มัน 68 แล้วนะครับก็เหลือระยะเวลา 10 ปีนะครับ10 ปี นะครับ10 ปีนั้นน่ะถ้าเพื่อนๆจะซื้อถือลงทุนเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องตรวจสอบว่าราคา IPO เขาเท่าไหร่นะครับราคา IPO เห็นไหมครับ10บาท30ตอนนี้ราคาพาเหลือ6บาท15นะครับส่วนหนึ่งที่มันลดต่ำลงอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดจากการที่ คืนทุนนะครับจาก10บาท30เนี่ยคืนทีละ17สตางค์อย่างปีนี้นะครับ17สตางค์บ้าง14 13บ้างแล้วแต่นะครับคืนทุนไปเรื่อยมันก็เลยเหลือ6บาท15นะครับในส่วนของการดำเนินกิจการมานะครับ8ปีมาเนี่ยนะครับก็คืนทุนไปนะครับแล้วก็จ่ายปันผลไปนะครับคราวนี้เราก็จะไปดูแบบข้อมูลแบบคร่าวๆกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของ ธุรกิจนี้นะครับกองทุนนี้นะครับสัดส่วนรายได้นะครับจากการลงทุนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 80 นะครับ 80% ได้อยู่นะครับหนี้อัตราส่วนหนี้สินนะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์สุทธิไม่มีนะครับไม่มีหนี้สินอย่างนี้นะครับ ก็โอเคเลยนะครับในส่วนของรายได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของรายได้5ปีนะครับ ในส่วนของ งบการเงิน5ปีเนี่ยเราก็ตรวจสอบว่ารายได้เป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆดูนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของสินทรัพย์รวมทั้งหมดตอนนี้ 2,000 นะครับ 222 ล้านนะครับในส่วนของนะครับรายได้นะครับรายได้ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ100กว่าล้านนะครับ100กว่าล้านแต่ว่ามัน drop ลงนะครับส่วนหนึ่งก็คือมันจะมีอายุสัญญาของ ตัวนะครับ ไฟฟ้าชีวมวลกับพลังงานนะครับมันจะมี2ตัวคือตัวหนึ่ง11 ปีนะครับก็จะหมดอายุสัญญาเนี่ยปี 2571นะอีก3ปีนะครับแล้วก็ ตัวอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นะครับหมด 2578 อีก10 ปีอย่างเงี้ยนะครับรายได้เนี่ยลดลงตามที่ นะครับการไฟฟ้าหรือรัฐบาลนะครับมันมีการรับซื้อนะครับไฟฟ้าที่นะครับด้วย ต้นทุนที่ พูดง่ายๆคือถูกลงนะครับพูดง่ายๆคือการรับซื้อเนี่ยมันถูกลงนะครับทำให้รายได้จากตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับ140 50 ล้านเนี่ยลดลงมาเหลือ130 กว่าล้านนะครับอย่างเราคำนวณจากตรงเนี้ยนะครับก็คือจะประมาณเนี้ยนะครับก็เราพิจารณาจากตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ดูในเรื่องของราคานะครับจาก5 บาทนะครับลงมา3 บาท 8 สตางค์อย่างนี้นะครับปี66แล้วก็ กระเตื้องขึ้นมานะครับกระเตื้องขึ้นมาเป็น3 บาท 94 ณ ปัจจุบันนะครับการ ที่เราจะพิจารณาเรื่องของสัดส่วนรายได้เรื่องของราคานะครับเรื่องของการจ่ายปันผลอย่างเงี้ยนะครับเราดูนะครับ 3% 6% แล้วก็มีพร่องไปอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตรวจสอบนะครับอันนี้ 10% อันนี้ 8% เฉลี่ยแล้วก็ถึง 5% นะครับ 5% ได้อยู่นะครับในส่วนที่มันพร่องไปเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับมันจะอยู่ในส่วนของสิทธิประโยชน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อย่างถ้าเพื่อนๆเห็นปีไหนที่มันพร่องไปนะเขาก็จะมีลักษณะของการคืนทุนเห็นไหมครับอย่างปี 65 ที่มันไม่มีการจ่ายปันผลเนี่ยเขาก็จะคืนทุนให้อย่างเงี้ยนะครับ ปี 65 เห็นไหมครับเขาก็จะคืนทุนให้นะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นอ๋อมันมีการคืนทุนให้นี่เองอย่างนี้นะครับก็ไม่มีการจ่ายปันผลแต่ว่าคืนทุนให้นะครับคืนทุนให้เราก็ดูว่าเขาคืนทุนเท่าไหร่เพื่อนก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ อย่างเขาคืนทุน25 สตางค์ต่อหุ้นอย่างเงี้ย25 อันนี้40 สตางค์ต่อหุ้นนะครับอันนี้เท่าไหร่30อย่างเงี้ยเป็นเท่าไหร่ละ95ละนะครับ95ละอันนี้16นะครับก็จะเป็น111 สตางค์ละนะครับหมายความว่าปีนี้นะครับคืนไปบาทกว่าเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับIPO 10 บาท 30 อย่างปีนี้คืนไป1 บาทนะครับ11 สตางค์เนี่ยมันก็ลดลงเห็นไหมครับอันนั้นอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับตั้งแต่ปี 60 มาละอันนี้มัน 65 นะครับซึ่งนะครับ ปีที่ไม่ได้จ่ายปันผลเขาก็คืนทุนไปนะครับทุนที่เหลืออยู่ในนั้นก็มันก็ต่ำลงนั่นเองต้นทุนอย่างสมมติว่าเพื่อนๆนะครับซื้อที่ต้นทุนณราคาปัจจุบัน3.94 บาท สมมติว่าเขาคืนทุนไปแล้วนะครับแต่ราคาพามันอยู่ที่6.15 บาทอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็มีกำไรส่วนต่างจากการคืนเงินนะครับเงินคืนของกองนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องจ่ายภาษีด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือได้รับการยกเว้นภาษีนะครับนอกจากภาษีเรื่องของการจ่ายปันผลนะครับอันนี้เราก็เสียหักหน้าที่จ่าย 10% นอกจากร่วมโครงการของรัฐบาลอย่างนี้นะครับได้รับส่วนลดอย่างเงี้ย BOI บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับเครดิตภาษีได้ในส่วนของหุ้นกองทุนตัวเนี้ยนะครับวันที่ 29 พฤษภาที่จะถึงเนี้ยนะครับ เขามี XD นะครับแล้วก็ประกาศคืนเงินนะครับเราดูข้างในกันนะครับดูไส้ในกันว่าเขาคืนเงินเท่าไหร่เพื่อนๆจะเห็นนะครับ17 สตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ปันผลอีก19 สตางค์นะครับต่อหุ้นอย่างนี้รวมๆแล้วมันก็36นะครับ36เนี่ย เราคิดเป็นผลตอบแทนจากการนะครับคืนเงินนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยรวมๆแล้วเฉลี่ยอยู่ที่ 9.18% นะครับ 9.18% ฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับต้องการผลตอบแทน จากตัวเนี้ยนะครับ อันเนี้ยก็อาจจะพิจารณานะครับแต่สำหรับผมนะครับถ้าในฐานะนะครับที่นะครับยินดีนะครับท่านใดที่ต้องการที่ปรึกษานะครับผมก็จะมีการวางแผนนะครับการเข้าสู่การลงทุนนะครับในกองทุนรวมหรือหุ้นตัวหนึ่งตัวใดนะครับให้เพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะวางแผนในการเข้าสู่การลงทุนอย่างไรและเราจะออกอย่างไรอย่างนี้นะครับแล้วเป้าหมายทางการลงทุนของเราในกองทุนตัวเนี้ยมีว่าอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าต้องการรายละเอียดนะครับสนใจก็อาจจะพิจารณาคลิป นะครับใต้คลิปนะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับต้องการที่ปรึกษาที่ดีๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะหาใครก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผมนะครับอันนี้ผมก็นำเสนอเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ยินดีนะครับผมพร้อมนะครับที่จะตอบปัญหาหรือว่าไขข้อสงสัยให้ท่านนะซึ่งมีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับก็ มีทั้งรายปีและก็รายเดือนนะครับส่วนมากจะเป็นรายปีนะครับอันนี้บางท่านก็ทดลองก่อน1เดือนอะไร2เดือนบ้างอะไรครับบางท่านก็พอทดลอง1เดือนเสร็จปุ๊บต่อรายปีเลยอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับว่า ท่านนะครับตอบโจทย์ท่านได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็นำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ ตัวเนี้ยเราก็ต้องพิจารณาแล้วก็เรื่องของการประเมินราคานะครับว่าเอ๊ะเราจะเข้าซื้อราคาเท่าไหร่ดีอย่างเงี้ยนะครับอย่างผมในฐานะที่ปรึกษาก็จะประเมินราคาให้ใครจะซื้อวันไหนเวลาไหนเราก็จะประเมินกันณขณะนั้นเวลานั้นนะครับเพราะว่ามันมีขึ้นลงตลอดนะครับเรื่องของราคาหุ้นราคากองทุนรวมนะครับเราจะได้ราคาที่เหมาะสมกับผลตอบแทนที่เราต้องการนะครับอย่างตรงเนี้ยตัวเนี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับพอใจในอัตราผลตอบแทนนะครับจากปันผลเฉลี่ย อย่างเนี้ยมันพ่องไปเนี้ยเฉลี่ยแล้วมันก็ยัง 5% อยู่เราเอา10เนี่ยมาใส่ตรงนี้เป็น 5% อย่างเงี้ยนี่ก็เหลือ 5 อันนี้ 8 อันนี้ครับเราก็มาลงที่ 3 อย่างเงี้ยมันก็ยังไงก็ประมาณ 5 5 นิดๆอย่างเงี้ย 5% เวลาเราประเมินปุ๊บเราก็ประเมินจากนะครับ ราคาเมื่อเทียบกับ book value นะครับมูลค่าตามบัญชีด้วยมูลค่ากิจการด้วยอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของอายุสัญญาของกองทุนรวมอย่างเงี้ยนะครับเราก็พิจารณาหลายๆอย่างนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันขอให้ทุกท่านนะครับรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับสวัสดีครับ